รีวิวค่าพลังดาเลน Fletcher มาพร้อมกับสึกอย่าง Phenomenal Pass นะท่าเวตารวม booster อยู่ที่ 103 แต่ว่าราทำตัน 104 และทำให้มีความแฝงอยู่ที่ 106 ได้เลยนะค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องของเกมรับเนาะก็เป็นสไตล์ destroy ที่เกมรับค่อนข้างดีนะครับเลี้ยงบอลคอมบอลก็โอเคนะจ่ายบอลเนี่ยหู 88 ทั้งคู่ถ้ามันปรับเป็น 90 ทั้งคู่เนี่ยผมว่าสวยนะอากาศยานนะถือว่าใช้ได้นะค่าพลังส่วนใหญ่เป็นสีเขียวหมดเลยเนี่ยความลงความเร็วเห็นไหมเนี่ย speed 88 speed ต้น 83 นะความอึดดีนะ 95 เลยนะจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูนะร่างเก่าจะเลี้ยงบอลดีกว่าจ่ายบอลดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นสภาพเกมรับนะเกมรับร่างใหม่ดีกว่านะแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยคือนี้ชัดเจนมากนะร่างใหม่มีร่างกายที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะความเร็วนี่บวกเป็น 10นะครับก็ถ้าให้เทียบกันนะผมว่าชัดเจนว่าผมชอบของร่างใหม่มากกว่านะถ้าผมขอเปรียบเทียบกับระดับ top ในสาย destroy อย่างมาเกเลเล่ให้ดูนะมาเกเลเล่เนี่ยเลี้ยงบอลดีกว่านะจ่ายบอลพอๆกันนะ Fletcher จบสกอร์ดีกว่าแต่ก็สีแดงก็คือแย่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเป็นเกมรับแล้วก็พวกสภาพร่างกายเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะชัดเจนเลยว่ามาเกเลเล่กินขาดนะถ้าเกิดเทียบกับระดับแบบ top สูงๆอะอย่างพวกมาเกเห็นไหมเขาก็ยังสู้ไม่ไหวนะ สำหรับวิธีการมาเปลี่ยนค่าพลัง Fletcher นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไป 104 ตามหน้าการ์ดเนี่ยคือถ้าเกิดเราไม่ต้อง booster อะไรเลยนะใช้แค่ boost code ลงทีมอ่ะเขาก็ 104 แล้วทีแน่ง่ายเลยนะไม่ว่าเราจะ boost กด boost อะไรอ่ะมันก็สูงสุดได้แค่ 104 เสียดายมากเลยที่ Fletcher ไปไม่ถึง 105 นะเพราะว่าตั้งต้นมา 104 แล้วอ่ะน่าจะแบบทำ105 ได้นะแต่ว่าถ้า booster ที่เหมาะสมกับเขาผมก็แนะนำคือ boost dribbling นะเพราะว่าด้วย play style destroy ครับมันก็ต้องบูต้องบุนหน่อยนะ dribbling ค่อนข้างเหมาะนะหรือจะเป็น booster ตัวอื่นนะก็ได้จะ boost พวกดีฟง defense shutdown อะไรเงี้ยก็ได้นะถ้าเกิดเอาแบบเวบักก่อนนะเวบักถ้าเราเอาไปเล่นเซนเตอร์นะครับไม่ off style นะเพราะว่า destroy แสดงผลที่เซนเตอร์นะครับก็ถือว่าเป็นเซนเตอร์ธรรมชาติค่าพลังแฝงอยู่ที่ 106 เลยนะครับถ้าเกิดเล่นเซนเตอร์ผมให้ปรับประมาณนี้แล้วกันผมจะปรับ defense ลงไปเหลือ 12 นะครับแล้วก็ผมจะเพิ่ม Dexterity เป็น 5 นะเพิ่ม Low Body เป็นสัก 9 แล้วกันนะ9 แล้วกันเพราะว่า speed อยากจะให้มันspeed อยากจะให้มันสัก 90 ประมาณ 90 แล้วก็อีก 3 แต้มเพิ่มอากาศยานแบบนี้แล้วกัน ก็ถ้าเกิดอัพเวเซนเตอร์ประมาณนี้นะประมาณเซนเตอร์ 106 ก็ถือว่าเกมรับดีมีความเร็ว ก็ถือว่าเป็นพวกเซนเตอร์ bug แหละแต่ว่าไม่ bug เท่าพวกมานี่ตูลามนะโอเคนะต่อมาผมขออัพเป็นเวแบบมาตรฐานละกันนะเอาเว bug เอาเว bug ผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่เล่นนะครับเอาเป็นเวแบบปกติแล้วกันถ้าเวปกติเราลด defense นะเหลือสัก 11 พอนะผมจะเพิ่ม passing นะให้มันเป็น 10 ไปเลยเพราะว่าหูส่งสั้นเปิดบอลเอาเป็น 90 สวยๆไปนะเปิดคมๆเปิดแม่นๆนะยิ่งภาคนี้โยนยาวยิ่งแบบหากินกันได้อยู่นะแล้วก็ผมจะเพิ่มนี่อันนี้อากาศยานไม่ใช่อากาศยานความเร็วนะครับอยากจะให้ความเร็ว 90 ด้วยไงแบบเนี้ยค่อนข้างสวยนะเกมรับ 90 นะครับความเร็ว 90 ความอึด 90 กว่า แล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลแม่นปึ๊บเลยนะครับสำหรับ Fletcher ค่าพลังอ่ะไม่ได้แย่นะแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาไปเปรียบเทียบกับระดับ top ในเกมนี้เลยในสาย destroy นะ คันไม่ใช่คันนาวาโลก็จะเป็นพวก มาเกเลเล่อย่างที่เปรียบเทียบไปนะครับกัตตูโซ นะครับเอ็ดการ์ดาวิดผมว่า Fletcher ยังสู้พวกนั้นไม่ได้นะครับก็ในแพ็คเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็คงไม่ค่อยอยากจะได้หรอก Fletcher นอกจากแฟนแมนยูที่อยากจะ full team เนาะก็ถ้าเทียบกับร่างเก่าคือดีขึ้นแหละ แต่ว่าถ้าถามว่าเป็นตัวท็อปไหมในสาย Destroy ผมบอกเลยว่ายังนะครับ แต่ว่าก็ใครไม่มี Destroy ดีๆ ก็เอาเขาไปเล่นได้นะครับ